เก่าโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับประดิษฐ์กล่องป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มอบให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศฟรีครับ นายกฤษณพงศ์กว้างพิมายกรรมการสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างฝีมือทหารร่วมกับนักเรียนช่างฝีมือทหารระดมเงินทุนส่วนตัวออกแบบและประดิษฐ์กล่องป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยช่วยกันออกแบบนำแผ่นอะคริลิกใสมาประดิษฐ์เป็นกล่องเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโดยให้แพทย์พยาบาลสามารถตรวจรักษาผู้ป่วยได้โดยมีกล่องป้องกันเชื้อไวรัสปิดกั้นระหว่างผู้ป่วยและแพทย์นำมาส่งมอบให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของรังกาใหญ่ตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมายเพื่อใช้ในการตรวจรักษาคนไข้ของพยาบาลในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรังกาใหญ่หลังจากมีคนไข้มาตรวจรักษาโรคต่างๆเฉลี่ยวันละ ห้าสิบถึงหกสิบ คนต่อวันซึ่งพยาบาลและเจ้าหน้าที่มีความเสี่ยงสูงในการสัมผัสกับคนไข้ ทางศิษย์เก่าโรงเรียนช่างฝีมือทหารจึงได้นำกล่องป้องกันเชื้อไวรัส จำนวนสองอันนะครับมามอบให้อีกทั้งศิษย์เก่าโรงเรียนช่างฝีมือทหารยังได้มอบกล่องป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลด่านขุนทดโรงพยาบาลโนนสูงโรงพยาบาลพิมายและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลมากกว่า สี่สิบ อันป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า